วงการเพลงกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ กับคอนเสิร์ต สามสิบ ปี reunion ค่ายเบเกอรี่มิวสิกแต่เขาบอกว่า part ที่ยากที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่การรวมเอาศิลปินของค่ายเนาะกลับมาให้ได้
อืม ค่ะ จ้ะ
แต่เป็นการทำยังไงค่ะ ให้สามารถเล่นเพลงดังของทุกวงนะคะในเวลาอันจำกัดเนี่ยตกลงต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันแน่นะคะ หลายชั่วโมงหรือเปล่าวันเดียวจะจบหรือเปล่า ปรากฏว่าก็ไม่ใช่แค่วันเดียวค่ะเขาตัดสินใจจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลย สาม วันนะคะ แล้วก็มีแววค่ะว่าคอนเสิร์ตจะลากยาวไม่ต่ำกว่า เจ็ด ชั่วโมงค่ะ เพียงเท่านี้ก็บอกได้แล้วถึงปรากฏการณ์ของค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะคะ ที่ฝากผลงานสร้างความทรงจำหลาย ๆ อย่างไว้ในใจคนฟัง แม้ว่าผู้บริหารจะบอกว่าจริง ๆ แล้วค่ายเบเกอรี่เนี่ยยืนระยะแค่ประมาณ สิบ ปีเท่านั้นเองนะคะ เฉพาะภาพที่เกิดขึ้นบนเวทีแถลงจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเขาบอกแฟนเพลงที่โตมาด้วยกันก็น่าจะฟินแล้วล่ะค่ะ
ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนคนจนอย่างฉันจะหมดไป
มันเดือดจริง ๆ นะคะนี่เป็นเวอร์ชันพิเศษของเพลงก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงดังของ Modern Dog ทำเอาคนฟังรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อก skin นะคะหูเคลือบทองไปเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ผู้ชม
ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ผู้ชม เมื่อกี้คือนักร้องนี่แหละ
แล้วจริงๆคือเนื้อเพลงที่ที่ร้องว่าคนจนอย่างฉันจะหมดไปคือมันคือเพลงต้นฉบับจริงๆก่อนที่พี่ป๊อจะไปเอามาร้องแล้วเปลี่ยนเนื้ออ่า
ค่ะ อ่า ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อกี้เสียงใครบ้าง คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า ใช้ศิลปินเกือบ สิบ ชีวิตเลยนะคะ ท่อนฮุกในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาจำกันได้ไหมคะ มีมาตั้งแต่เสียงเบนชลาทิศ เค้ก บี ไฟว์ คิววงฟลัวปิดท้ายด้วยมาเรียมเกรค่ะ เกือบครบวง บี ไฟว์ แล้วนะคะขาดเพียงโต๊ะศักดิ์สิทธิ์มือเปียโนของวงค่ะ ปลุกตำนานที่แฟนเพลงให้คำนิยามว่าเพชรห้าเม็ดที่ผ่านการเจียระไนจนเจิดจรัสนะคะ นี่ไม่ใช่การรวมตัวโดยบังเอิญเพราะว่าทุกคนตั้งใจมาร่วมร้องเพลงนี้ เป็นสัญลักษณ์แทนการฉลอง สามสิบ ปีเบเกอรี่มิวสิกค่ะ ค่ายเพลงที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์วงการเพลงไทยในยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน ค่ะ
เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย
และหัวใจ ร้อง ทั้งชีวิต ให้สัญญา จึงอยู่จะสู้เพื่อเธอ
โยกใหม่มาเก้าอี้อีกฝั่งหนึ่งคนนี้เปล่งโน้ตแรกออกมาเสียงกองเชียร์เพียบนะคะกับน้ำเสียงทุ้มแต่อบอุ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะแบบเดียวกับในเพลงโฮมบทเพลงประจำตัวทีชัยเดชนะคะและริกวชิรปิลันค่ะนักร้องหญิงเจ้าของสไตล์เพลงเฉพาะตัว ส่วนบนเวทีก็เดือดนะคะเมื่อได้เท็ดดี้มือกีตาร์วงฟลัวมาช่วยเล่นท่อนโซโล่ในอีกเพลงดังลมหายใจค่ะ เท่านี้ก็มากพอให้แฟนเพลงได้ย้อนความผูกพันนะคะและทำให้ได้เห็นความเป็นค่ายเพลงที่รวมสุดยอดฝีมือทั้งคนเบื้องหน้ากับแนวเพลงที่หลากหลายและก็คนเบื้องหลังค่ะฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้เกิดความแปลกใหม่ในยุคหนึ่งของตลาดเพลงไทยแม้ว่าค่ายเพลงเนี่ยจะมีระยะเวลาสั้นๆเพียงสิบปีนะคะจากการรวมตัวของสามเสาหลักค่ะสุกี้กมลสุโกศลแคลบบอยโกศยพงษ์และสมเกียรติอริยชัยพานิชค่ะ ลมหายใจกับผ้าเช็ดหน้ามารวมกัน้ได้นะ
โอ โอ
เอ้อนะคะเป็นอีกปรากฏการณ์ปลายยุค
นะ
เก้าสิบ แล้วก็ยุค สองพัน ค่ะที่ค่ายเบเกอรี่ก็ทำถึงแล้วก็ยังติดตรึงในใจนั่นคือปรากฏการณ์การเกิดขึ้นของ pop culture ในวัยรุ่นไทยนะคะผ่านศิลปินโดโจซิตี้ค่ะเปิดตัวด้วยไอดอลคู่นี้เลยค่ะบูจอย Triumph Kingdom กับโชว์พิเศษเพลงผ้าเช็ดหน้าค่ะให้แฟนๆได้ทวนความทรงจำกันนะคะว่าค่ายเบเกอรี่และโดโจเนี่ยมีศิลปินคนไหนบ้างบางทีถ้าให้นึกถึงตอนนี้บางคนก็จำผิดจำถูกเลยคุณผู้ชมก็เลยมีแฟนพันธุ์แท้ของค่ายนะคะเฉลยว่าศิลปินหญิงของเบเกอรี่ได้แก่รัตเก้าอมรดิตนะคะออนอารีนักร้องหญิงแนวกรันช์ของเมืองไทยโหน่งพิมลักษ์มาเรียมบีไฟริกวชิรปิลันคริสตินต้นฉบับเพลงดาวที่เคยร้องให้โจยบอยก่อนไปรวมกับค่ายโดโจค่ะรวมถึงนาเดียสุทธิกุลพานิชนะคะที่หลายคนตกม้าตายนึกว่าอยู่ค่ายโดโจด้วยลุคคิกขุและก็ยังเคยลงนิตยสารแคสค่ะเล่มที่ศิลปินหญิงของโดโจได้ลงปกบ่อยๆนะคะ confirm ว่างานใหญ่ครบ สามสิบ ปีค่ะได้ฟังเพลงฮิตประจำตัวเพลงนี้แน่นอนค่ะ
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่าง และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมาย เป็นแค่คนหนึ่งคน อ่า ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยเหมือนรวมญาติเนอะเจอเพื่อนเจอญาติเจอพี่ เออใช่ ใช่ก็ ก็เนี่ยค่ะก็มันมี uniqueness ของมัน พี่ป๊อตเอ่อ Modern Dog ก็ unique ใช่ไหมคะ พี่พลอยเองก็ unique เป็น soul เอ่อเป็น อาร์ แอนด์ บี ซึ่งตอนนั้นอ่ะประเทศไทยไม่มี soul อาร์ แอนด์ บี พอตอนที่เดียออกอัลบั้มแบบ อยู่ดีๆ เราก็บอกว่า เฮ้ย เราอยากร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ย เออ มันก็ออกมาเป็น Happy Anniversary ซึ่งตอนนี้คนก็พูดกับเราบอกว่า เฮ้ย เพลงมันยังไม่เก่าเลย เออ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็น อะไรที่เราไม่ต้องติดกับกระแส แต่ว่ามันเป็นสไตล์หรือมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวมันก็จะ timeless อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแปลกสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างว่าซึ่งแปลกก็คือว่าเพลงออกมาแต่ละของทุกคนของเบเกอรี่เนี่ยจะพูดแต่สิ่งดีๆพูดถึงเรื่องความประสบการณ์ตัวเองแล้วทุกคนผลหาความรักความรู้สึกเล่าเล่าเล่าประสบการณ์ตัวเองอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้คิวไม่ได้อะไรกันนะมันมามันเป็นอย่างนั้นเองว่าว่าศิลปินทุกคนเนื้อเนื้อหามันเป็นผมว่าเป็นไปได้ที่ว่าการที่เรามีเนื้อหาเพลงลักษณะนี้เนี่ยของเบเกอรี่ทั้งสามสิบชีวิตเนี่ยครับห้าสิบชีวิตเนี่ยครับมันร้องมาเนี่ยเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการให้การเอื้ออาทรอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆอย่างมันเลยเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงเนี่ยคน ฟังอยู่ครับ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก
เก็บผ้าเช็ด
ฉันกลัว
ตกลง ใครคว้าไปอ่า
นึกถึงสำหรับผมนะฮะนึกถึงเบเกอรี่จะนึกถึงซีดีที่หาค่อนข้างจะซื้อยากนิดนึงแล้วก็ในยุคนั้นน่ะถ้าเทียบกับค่ายอื่นจะมีราคาสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช่มันเป็นเหมือนคุณค่าที่บรรจงถ่ายทอดลงในแผ่นเสียงเสียงเพลงที่เราได้รับมาตรงนั้นครับ
หรือแบบว่าดูรูปแบบของการดีไซน์อะไรเงี้ยซึ่งยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัยแล้วก็ดูแบบ modern มากเลย
จริงๆก็ชอบตั้งแต่แบบเรียกว่า pre เบเกอรี่แล้วกันของพี่สมเกียรติแล้วก็ของทางพี่บอยเวลาคือตั้งแต่ออกมาคือเหมือนว่าแนวเพลงมันเริ่มแบบ เปลี่ยนจากเอ่อที่เป็นแบบพวกป๊อปอะไรแบบตามปกติทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ จากพวกค่ายใหญ่ที่อ่ามันก็แตกต่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบ
เฟรมเดียวค่ะเก็บศิลปินครบหมดไม่ไหวจริงๆนะคะเพราะว่าตั้งใจแล้วว่า B-Day Forever Concert รอบนี้จะพาศิลปินในค่ายมาขึ้นเวทีให้ได้ครบทุกคนค่ะแต่ว่ายังมีศิลปิน Secret ค่ะที่ขออุบไว้ก่อนสองคนนะคะว่าจะพามาเจอแฟนคลับได้หรือเปล่าและด้วยจำนวนศิลปินที่ขึ้นโชว์เยอะมากค่ะก็เลยเคาะแล้วว่าคอนเสิร์ตจะลากยาวอย่างต่ำเจ็ดชั่วโมงขึ้นแน่นอนเหมือนครั้งฉลองสิบปีก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าจะสร้างสถิติใหม่จัดยาวเก้าชั่วโมงหรือไม่ค่ะซึ่งไม่มีใครบอกได้ด้วยค่ะเพราะว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของค่ายขนมปังดนตรีคือการโชว์สดค่ะแล้วก็ magic moment นะคะที่พร้อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะว่าศิลปินค่ะก็พร้อมที่จะซัดพลังความมหัศจรรย์บนเวทีด้วยกัน โดยคอนเสิร์ตนะคะ เดือนธันวาคมนี้ค่ะก็จะจัด สาม วันเต็ม เปิดด้วยรอบการกุศลก่อนนะคะ ห้า ธันวาคมนำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบการสร้างตึกผู้ป่วย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และศิริราชมูลนิธิค่ะ
รันจงร้อยเป็นมาลัย สนุกสุขใจแล้วแน่ เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยที่ลา มามาขอเสียงกันหน่อย
สุดมันจริงๆอิจฉาคนที่ได้ไปงานแถลงข่าวนั่นคือคุณเวนิกานะเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตจริง
โยกยังไม่หยุดเลยเนี่ยค่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าคนไปฟังต้องใส่ชุดนักเรียนกลับกันไปหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ใน
ๆย้อนยุค
บรรยากาศตอนนั้นจริงๆนะคะที่สำคัญเมื่อสักครู่พี่บอสเนี่ยร้องเนี่ยชวนโยกตลอดแต่ข้อเข่าเนี่ยมันไม่ได้เหมือนตอนที่เพลงนี้มันออกอัลบั้มแรกๆแล้ว
ค่ะ แหมแต่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่
หมายถึงคนไปนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมอาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อย
<laughs> คนไปอะนะ ค่ะแม้ว่าค่ายเบเกอรี่จะจริงๆก็ปิดตำนานไปนานแล้วเนาะแต่นี่แหละ
ค่ะ อืม
แสดงให้เห็นว่ายังอยู่ในใจแฟนๆนะคะแล้วตอนนั้นปิดไปด้วยเรื่องของการเงินการบริหารนี่แหละแต่ทุกวันนี้ก็ยังคงฝากเพลงดังไว้ค่ะ
ค่ะ อืม โหเห็นบอกสิบกว่าปีสู้มาหลายครั้งหลายหนมากเลยเนาะทั้งเศรษฐกิจธุรกิจแนวทางการทำงานด้วยคุณผู้ชมคะ
อืม ค่ะ